กับผมนายกฤษณาโพสีนะครับ เจ้าหน้าที่โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งเป็นตัวแทนของตำบลโคกสว่างอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี ครับตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่สวน นัดนิชาฟาร์มของคุณพี่กสิริกัญญาสายนะครับ เพิ่นก็เป็น เกษตรกรอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ได้เข้าร่วมโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ นะครับ เพิ่นก็ ซึ่งตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดเกษตรผสมผสาน หรือว่าเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่กันนะครับ มื้อนี้นะครับกับผมก็อยากสิมา สอบถามแนวคิดของคุณพี่เพิ่นนะครับ ว่าเพิ่น เป็นหยังนะครับ คือ ตัดสินใจเขามาเฮ็ด เกษตรทฤษฎีใหม่ นะครับ ก็อยากให้อ้ายชายเพิ่นมาอธิบายความรู้ให้ฟังจักหน่อยหนึงครับ ครับก็สวัสดีครับคุณพี่กสิเดชครับ
สวัสดีครับผม
เอาวันนี้ผมก็อยากจะสอบถามนะครับ ให้อ้าย บรรยายในเรื่องการทำเกษตรทฤษฎีใหม่เล็กๆน้อยๆนะครับ
ครับ
ก็เป็นความรู้นะครับ
ครับผม
ครับเชิญอ้ายเลยครับ
ครับสำหรับสวนนันทิชาฟาร์มนะครับหรือว่าไอ้สวนนี่ก็อยู่ที่บ้านนาดีนะครับหมู่ตำบลโคกสว่างครับ
ครับ
ก็ ทำในเรื่องของ ศาสตร์พระราชาครับ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเราก็ปลูกพืชหลายๆอย่าง ครับเฮ็ดมีกิจกรรม หลายๆอย่างอยู่ในสวนนะครับ จะเป็น
ครับ
เลี้ยงงัวเลี้ยงไก่ครับปลูกทุกอย่างนะครับปลูก
ครับ
ต้นไม้ครับที่ กินได้ทั้งไม้ยืนต้นกับปลูกครับ
ครับ
เฮามีกิจกรรม เลี้ยงปลานะครับ เพื่อเป็นอาหารนะครับ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะครับก็ได้เริ่มดำเนินมาก็4-2 ปีแล้วครับสำหรับในสวนของผม
ครับผม
ครับตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างครับแต่ก่อนก็ บ่ค่อยมักคือกันแหละครับ ในเรื่องของ เฮามาเฮ็ดเกษตรผสมผสานพอเฮามาได้เริ่มเฮ็ดแล้วนะครับ
อืมครับผม
มาเริ่มเข้าใจครับมีศรัทธาในศาสตร์พระราชานี่ ซุมื้อเฮ็ดแล้วมันมีความสุขพี่น้อง เพราะว่าเฮาผลผลิตเฮามานี่เฮาได้แจกพี่แจกน้องกินนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเหลือหลายเฮาก็ได้ขายครับตามแนวคิดที่พ่อเพิ่นได้คิดไว้ครับ
ครับ
ในส่วนกิจกรรมในสวนนี่ ก็จะต่อยอดอีกนะครับพี่น้อง เพราะว่าพอดีทางรัฐบาลมันมีโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ครับผมก็ได้สมัครเข้าร่วมโครงการนำเพิ่นครับเพื่อต่อยอด
อืมครับ
โครงการที่มีอยู่นะครับว่าช่วงนี้ผมเฮ็ดอยู่ประมาณกันที่ประมาณ เกือบ2 ไร่นะครับทั้งสาทั้งหยังครับก็สมัครเข้าร่วมโครงการนำเพิ่นอีก3 ไร่ครับเพื่อจะต่อยอดเพราะว่า เฮ็ดแล้ว มันมีอยู่มีกินครับ มีอยู่มีกินครับที่สำคัญที่สุดคือมีความสุขครับ แต่ละมื้อเฮาได้มาอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสวนนะครับเนาะ
อืม แม่นครับแม่น
เพราะเฮาได้เอาผลไม้เอากล้วยไปให้ผู้เฒ่าหรือให้พี่น้องสิเห็นรอยยิ้มละมันมีความสุขครับ
มีความสุขนะครับ
ครับ มันมีความสุขอีหลี จังที่พ่อหลวงเพิ่นเคย ตัดไว้เนาะครับ การเฮ็ด เรื่องนี้นี่ถือว่าเฮาบ่ได้ไปหวังรวยครับว่าบ่เริ่มต้นเฮาบ่ได้ไปหวังรวยครับ
อืม มีให้พ่ออยู่พ่อกิน
แม่นครับ
อืมครับ
ขาดทุนคือกำไรที่เพิ่นว่าผมก็ค้นพบแล้วว่า
อ่า
ถึงเฮาจะ บ่ได้อิหยังมากมายแต่ว่าเฮาก็มีความสุข
ครับ
นี่เป็นความสุขที่แท้จริง แต่ก็ที่สำคัญเฮามีความมั่นคงทางอาหาร
แม่นครับ
ครับมีความมั่นคงทางอาหาร เพราะว่าอยู่ในสวนเฮาจะมีครบทุกอย่างนะครับ
ครับ
บ่ไปตลาดก็ได้ครับถ้าเฮาสิ ใส่ชีวิตในสวนนะครับยิ่งสถานการณ์จังซี่นี่ แฮ่งเฮา สบายเลยครับ เพราะว่ายิ่งโควิดเรื่องหยังเฮาก็ อยู่ได้นะครับ อยู่ในสวนนี่สบายสบายเพราะว่าเฮาในสวนนี่จะมีครบทุกอย่างสำหรับนันทิยาฟาร์มนะครับ ก็จะเริ่ม เฮ็ดสิ่งสำคัญที่สุดก็เฮ็ดอยากเฮ็ดให้เป็นตัวอย่างของพี่น้อง
ครับ
ในชุมชนของเฮาได้เบิ่งครับ ได้เบิ่งได้เห็นว่าเฮาหันมาเฮ็ดในเรื่องนี้แล้วถือว่า มันอยู่ได้อีหลีครับผม
ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับกับผมก็คงจะมีเรื่องสอบถามนะครับ คุณพี่กสิเดชเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณคุณพี่กสิเดชนะครับ ที่มาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับการทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์นะครับ ต่อทุกๆคนนะครับ ที่รับชมรับฟังนะครับ ครับมื้อนี้กับผมก็คงสิ จบการสอบถามเพียงแค่นี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับครับ
สวัสดีครับ